เกาหลีใต้ขึ้นป้ายภาษาไทย เชิญผีน้อยตรวจโควิดฟรี เป็นอีกหนึ่งกระแสและถูกแชร์ออกไปอย่างล้นหลาม หลังจากป้ายโฆษณาที่เกาหลีถูกโพสต์ลงบน ติ๊กต็อก โดยหญิงไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศเกาหลีรายหนึ่ง โดยบนป้ายนั้นเป็นการส่งข้อความถึงคนไทยที่แอบอาศัยอยู่ในประเทศเกาหลีใต้โดยเฉพาะ พร้อมกับระบุข้อความเป็นภาษาไทย ที่มีข้อความระบุอย่างชัดเจนว่า คนต่างชาติอยู่ในเกาหลีอย่างผิดกฎหมายจะได้รับการตรวจฟรี โดยไม่มีการตรวจวีซ่า ไปตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยความสบายใจ นอกจากนี้ยังมีการโพสต์ข้อความประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆให้กับผู้ที่เป็นแรงงานไทยในเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนต่างชาติในเกาหลี รวมไปถึงแรงงานชาวไทยที่จะได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกและเข็มที่สอง พร้อมทั้งวัคซีนที่ทางเกาหลีจะจัดให้ และยังมีการระบุเพิ่มเติมว่าชาวต่างชาติในเกาหลีใต้ อายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ปี ลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ ซึ่งจะได้คิวฉีดในเดือนสิงหาคม ส่วนกลุ่มคนอายุน้อยกว่า สี่สิบเก้า ปี ให้รอลงทะเบียนฉีดวัคซีนในเดือนสิงหาคม ซึ่งจะสามารถลงทะเบียนฉีดได้ทั้งคนที่ทำงานอย่างถูกกฎหมายและผิดกฎหมายโดยจากเรื่องราวดังกล่าวได้ทำให้ชาวโซเชียลนั้นเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก ทำให้เห็นว่ามีคนไทยที่ลักลอบเข้าไปในประเทศเกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมายเป็นจำนวนมาก จนทำให้เกาหลีใต้เจาะจงมาที่คนไทยโดยเฉพาะ แต่ก็ยังมีชาวโซเชียลบางส่วนระบุว่าขนาดเป็นผีน้อยก็ยังได้รับสวัสดิการที่ดี และวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมากกว่าคนไทยที่อยู่ในไทยตอนนี้เสียด้วยซ้ำ ทั้งยังบอกว่าการไม่เลือกปฏิบัติเช่นนี้ จะทำให้หยุดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างดีขึ้นนั่นเอง